ปีใหม่ มาเที่ยวหาเฮียจีวรมาเยี่ยมเฮียจีวรนะปีใหม่ ที่โรงพยาบาล ขอนแก่น เดี๋ยวจะพามา อาจารย์สุทินด้วย มานอนด้วยกันสักสามคืนที่นี่เดี๋ยวจองห้อง วี ไอ พี ให้ แจ้งอาจารย์สุทินด้วย เฮียจีวร แผลเขาดีขึ้นมากเลยแผลเขาแคบขึ้นมากเลยขอบคุณดาวเผลอเผลอแป๊บเดียว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดวงแล้ว ท่านที่มีดาวในระบบ Facebook ส่งมาให้เฮียจีวรด่วนเลย ไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรไม่ต้องไปดิ้นรนไขว่คว้าหาไม่มีก็แค่ให้กำลังใจเฮียจีวรหายไวๆก็พอแล้ว อย่าให้ถึงสามอาทิตย์เลย คุณหมอบอกอย่างต่ำสามอาทิตย์เลยนะ หลังปีใหม่แน่นอนมาจับของขวัญกับคุณหมอที่โรงพยาบาลแน่นอน เดี๋ยวเฮียจีวรจะ ส่งของขวัญ ไปร่วมจับของขวัญกับ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล <laughs> สองพันสองร้อย สองพันสองร้อย ดวงขอบคุณดาวนะ ขอบคุณท่านที่ส่งดาวมาให้เป็นค่ารักษาเฮียจีวรสมทบ สมทบทุนในการรักษาเฮียจีวรขอบคุณมากมาย ขอบคุณส่วนท่านใดที่ไม่มีไม่มีดาวในระบบ Facebook ก็ ไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งไม่ไม่ต้องดิ้นรนหาไม่ต้อง เอ่อ ไปบอกลูกบอกเต้าไม่ต้องไปบอกให้ลูกหาดาวให้ ยายหน่อยหาดาวให้ แม่หน่อยแม่จะส่งให้เฮียจีวรไม่ต้องไปบอก ถ้าไม่มีดาวก็ไม่เป็นไรเพียงแค่ ส่งกำลังใจคอมเมนต์ ให้เฮียจีวรหายไวๆก็พอแล้ว ส่วนท่านที่มีอยู่ในระบบท่านที่เก่ง ที่หาดาวเก่งที่อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศประเทศนอก เขาซื้อดาวเก่ง ก็ส่งให้เฮียจีวรด้วย สมทบทุนในการรักษาเฮียจีวร เล็กๆน้อยๆอย่าประมาท ก็ เขาบอกว่าหนึ่งดวงเท่ากับหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญก็สามสิบสองบาทเออ มันก็ไม่ได้มากมายแต่ว่าก็ ท่านใดอยากอยากอยากเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาเทวดาน้อยจีวร ในครั้งนี้ก็เอาระบบดาวดีกว่า เอาดาวดีกว่าจาก Facebook เอาดาวจาก TikTok เอา เอา ของขวัญเอาของขวัญ เมื่อวานเออไม่ใช่เมื่อวานวันก่อนนู่นไลฟ์ในช่อง TikTok ได้ เออเออเออ ได้ทั้งหมดหกสิบเหรียญมั่งเออก็ขอบคุณมากมาย ว่า ก็ไม่เป็นไรถึงถึงถึงไม่มีก็ไม่เป็นไร ถึงไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ เฮียจีวรเขามีทุนอยู่แล้วถึงเขาไม่มีทุน เทวดาเทวดาทั้งหลาย เเขาไม่ยอมให้เฮียจีวรตกระกำลำบากหรอก เเขาจะรักษาเฮียจีวร ให้ถึงที่สุด เทวดาผู้มีหูทิพตาทิพย์เขาจะ ทำให้เฮียจีวรได้รักษาแน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องวิตกกังวลญาติโยม ไม่ต้องวิตกกังวลว่าเฮียจีวรจะไม่มีค่ารักษาไม่มีค่าโรงพยาบาลไม่ใช่มี มีเทวดาเขาพร้อมที่จะ ให้อยู่แล้ว แต่ว่า ท่านที่อยากอยากมีส่วนร่วม ครั้งหนึ่งเฮียจีวรเจ็บป่วยไข้อยากช่วยเฮียจีวรรักษา นี่แหละดาวเนี่ยขอบคุณสาธุสาธุ อ่า ไปหันไปหันมา วันนี้ พระอาจารย์ไม่รู้สึกตัวว่าไม่สบาย ท้องเสียทั้งวันเลย เหนื่อยด้วย แล้วก็เหนื่อยท้องเสีย ขาดน้ำมั่ง ให้โยมไปซื้อเกลือแร่มาแล้วแล้วก็ซื้อยามาแล้ว ฉันยาอยู่ สงสัยอาหารเป็นพิษ นั่งรถมาเมื่อวานนั่งรถมา สงสัยไก่จ้อแน่นอนฉันเพลให้โยมไปซื้อไก่จ้อ แล้วก็ฉันในรถ ตอนต้นเพล ฉันในรถไม้เดียวเท่านั้นเอง โอ้ขอบคุณดาวมากๆเลยคนที่ส่งดาวมาให้เล็กๆน้อยๆห้าดวงสิบดวงยี่สิบดวงก็ขอบคุณมากมาย ขอบคุณจริงๆขอบคุณที่รักเป็นห่วงเฮียจีวร ก็ คาดว่าคุณหมอก็สรุป คุณหมอก็อัปเดตการรักษาเฮียจีวร วันนี้แผลตื้นขึ้นแผลสดแผลตื้นขึ้น เฮียจีวรเขาไม่เจ็บแผลแล้วก็แผลไม่อักเสบเพิ่มเติม ทีนี้ก็ รอบๆแผลนี่มันแคบลง มันแคบเข้าหากันหมายความว่าเนื้อเยื่อมันกำลัง สร้างตัว ก็ ก็ประมาณนู้นแหละประมาณสามอาทิตย์แน่นอน ต้องรอให้เขาหายร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เสี่ยงให้เขาออกไป ไม่เสี่ยงให้ไปอยู่วัดช่วงที่เขายังไม่หายเด็ดขาด เดี๋ยวจะ เป็นอย่างอื่น เนี่ยเฮียจีวร แชร์ให้ด้วยแชร์ให้ด้วย แชร์ให้หน่อย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชม ท่านใดที่มีดาวอยู่ในระบบ Facebook ก็ เปย์ให้เฮียจีวรหน่อยเปย์มาเลยจะได้ สมทบในการค่ารักษา ส่วนท่านที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะไม่มีไม่เป็นไรเลย ไม่มีก็ไม่ต้องไปไขว่คว้าหาไม่ต้องไปดิ้นรน บางคนบอกเดี๋ยวรอลูกก่อนลูกกลับมาให้ลูก ทำให้ รอหลานกลับมาให้หลานทำให้จะได้ส่งให้เฮียจีวรไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้น ไม่มีก็ไม่เป็นไร อยาก อย่าไปซื้ออย่าอยากทำเป็น อย่าอยากทำเป็นมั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 นไม่ดี สำหรับท่านที่มีก็แล้วกัน ทุกคนส่งกำลังใจให้เฮียจีวรแค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว เนี่ยเฮียจีวร เทวดาน้อยจีวร พี่พยาบาลมาป้อนอาหารป้อนยา ป้อนอาหารก็ สามโมงเช้าหนึ่งสามโมงเช้าแล้วก็เที่ยงเที่ยงแล้วก็บ่ายสี่โมง บ่ายสี่โมงแล้วก็ เออบ่ายบ่ายสามโมง บ่ายสามกว่าๆแล้วก็หกโมงหกโมงแล้วก็สองทุ่ม ป้อนเป็นช่วงๆ ป้อนเป็นช่วงๆเฮียจีวรเมื่อคืนก็ตื่นตื่นมาตีสองหากิน ก็เทเม็ดไว้เทอาหารเม็ดไว้เขาก็กินกินเม็ด กินอาหารเม็ดกกกกกอยู่ ตีสองกลับขึ้นมานอนอีก ตีสี่ลงไปหากินอีก อ่าตีสี่เสร็จก็ลงไปหากิน หากินเสร็จก็ หกโมงเช้าก็กินอีก กินบ่อย กินจุบจับจุบจับ สามพันสี่ร้อย ดวงแล้ว ดาวท่านที่ส่งดาวมาให้เยอะจังเลยวันนี้ สามพันสี่ร้อย ดวงแล้วขอบคุณมากมาย ขอบคุณที่รักและเมตตาเฮียจีวรเสมอมานะ ญาติโยมทุกคนทุกท่าน เสียงไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่ามันหนึ่งเจ็บท้องสอง รู้สึกว่าจะปวดหัวด้วยเป็นไข้ด้วย ก็เลย อืมฉันยาไปแล้วฉันยาไปแล้ว นอนเฝ้าพ่อครับ นอนเฝ้าหลวงตานอนเฝ้าพ่อ ไม่รู้ใครเฝ้าใครกันแน่ ตั้งใจมาเฝ้าเฮียจีวร เฮียจีวรกลับ มานอนเฝ้าเอง เออเอาสลับกันไปลูก ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย คอมเมนต์หายหมดเลย เออแปลก ไม่มีคอมเมนต์ เออ ทุกคนเห็นไหมเห็นชัดไหมมันไม่มีคอมเมนต์เลย ไม่รู้ทำยังไง no comment ไม่มีคอมเมนต์เลย มีแต่คนส่งดาวให้แต่ว่าไม่มีคอมเมนต์ขอบคุณสาธุ อ๋อ นอนพักผ่อนนี่ขึ้นมาแล้วคอมเมนต์ หายไวๆสาธุสาธุ นี่ไงขึ้นมา ระบบมันมันมันไม่ได้อุบัติเหตุหรอกแต่ว่าไม่มีใครคอมเมนต์มันก็เลยไม่ขึ้น มีใครคอมเมนต์ขึ้นมามันก็ขึ้นเห็นไหม ขอบคุณสาธุ คุณโยมพนิดาขอบคุณมากมายคุณโยมขวัญเมือง หายไวๆนะลูกสาธุคุณโยม อะไรอีก อะไรอ่านไม่ออก คุณโยมอุบลขอบคุณฟ้าเปลี่ยนสีขอบคุณ เสียงชัดเจนอ๋อขอบคุณ พัชรีวันขอบคุณสาธุสาธุ ชื่อภาษาอังกฤษมัน สายตาไม่ดีด้วยกลัวอ่านผิดก็เลยไม่ได้อ่าน สาธุสาธุ ก็ท่านใดที่มีดาวอยู่ในระบบ Facebook ของท่านส่งมาให้เฮียจีวร ช่วยรักษาได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ไม่มีก็ไม่เป็นไร เออไม่ได้ปิดกั้นไม่ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร อัปเดตเฮียจีวรวันนี้เฮียจีวรก็ ทานข้าวได้เยอะเฮียจีวรก็แผลตื้นขึ้นมากเลย แล้วก็ แผลตื้นขึ้นแล้วก็ แผลแคบลง เดี๋ยวดู ความกว้าง ความ กว้างของแผลนี่ห้าเซน ความกว้างของแผลห้าเซน เดี๋ยวเอาบรรทัดวัดดูเลยห้าเซนมันใหญ่ไหม เออ เดี๋ยวจะดู ความกว้างห้า ห้าเซน ความยาวแปดเซน ความยาวแปดเซน แผลสดดี เป็นแผลที่ใหญ่มากใหญ่ใหญ่ใหญ่สำหรับแมวเป็น ใหญ่มากๆเลย โชคดีมากๆที่ บุญของเฮียจีวรที่ ที่พระอาจารย์ตัดสินใจโทรไปหา โยมแม่หมอวิภาวดีสัตวแพทย์นะ เขาให้คำปรึกษาอย่างดี ในเมื่อเราโทรไปปรึกษาท่าน เราก็ต้องเชื่อท่าน ก็ต้องเชื่อท่าน ปรึกษาเสร็จปุ๊บ ทักแชทปรึกษาเสร็จปุ๊บ ก็พาเฮียจีวรมาในคืนนั้นทันทีนี่คือความโชคดีของเฮียจีวร ไม่งั้นตื่นเช้ามานี่ความเจ็บปวดนี่ทำให้เขา ไม่รอดเลย โอ้ขอบคุณดาวขอบคุณสาธุสาธุเนี่ย คุณโยมส่งดาวหนึ่งร้อยดวงโยมส่งดาวสิบดวงขอบคุณคุณโยมเบิร์ดเดย์สาธุ คุณโยมอะไรอีกเนาะเนาะ ทุกคนด้วยทุกคนด้วย ได้อ่านไม่ได้อ่านก็โปรดให้อภัย จีวรน้ำหนักขึ้นไหม ชั่งวันนี้ก็ คงที่ห้ากิโลห้ากิโล สามขีด ห้ากิโลสามถึงห้าขีดคงที่ ลดลงมาหนึ่งกิโลกว่า วันที่มาหาหมอ เอ้าไม่ใช่วันที่เขาก่อนก่อนที่เขาจะเจ็บป่วย วันแรกที่พาไปหาหมอที่มุกดาหารเนี่ยน้ำหนักเยอะ ก็ประมาณหกกิโลกว่าเจ็ดกิโลประมาณนี้แหละประมาณหกกิโลกว่าแต่พอ พอเขา ป่วยพอเขาได้รับความเจ็บปวด น้ำหนักเขาลงลงกิโลกว่า ตอนนี้ก็คงที่ เขาไม่เจ็บแล้วทุกวันนี้เขาไม่เจ็บแล้ว หายไวๆนะขอบคุณสาธุ หน้าตาสดใสสดชื่นมาก สดชื่นมากดื้อด้วย จีวัน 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 มันแกล้งทำไม่ได้ยิน นอนครับผมขอนอนครับ นอนเฝ้าพ่อครับ จีวัน จีวันลุก อ่า เอินซื่อๆดอก ขอนอนโอเคนอนนอนไปเลย ไม่ต้องลุกหนี อาจารย์รักษาสุขภาพด้วย น้องระวัง ความดันขึ้น อาจารย์ท้องเสียอืมกลัวอยู่ โรคขยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ คนเรามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บหลีกเลี่ยงไม่ได้เราไม่รู้ว่าโรคภัยไข้เจ็บจะมาหาเราวันไหน ดังนั้น เราก็ไม่ประมาท หลับแล้วครับ อยู่ที่ ขอนแก่นนี่ อีกสามอาทิตย์เลยปีใหม่แน่นอน ไม่ได้ไปจับของขวัญกับคุณยายแล้ว ย่าทวดคุณยายที่วัดไม่ได้จับของขวัญแล้วปีนี้ ทุกปี จับของขวัญอยู่เฮียจีวรเป็น คนให้ คุณยายทั้งหลายจับของขวัญ ปีนี้คงไม่ได้จับแล้วปีนี้จะมาอยู่กับเฮียจีวร มาจับของขวัญกับพี่หมอพี่พยาบาลนะ จะส่งของขวัญไป ร่วมกับทางโรงพยาบาลนะ <laughs> จีวร จับของขวัญบอกละ เนี่ยเฮียจีวรเขาสดชื่นขึ้น สดชื่นมากเลย ดาวหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ เอ่อสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสามดวง สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ดวงขอบคุณมากจริงๆที่ส่งมาให้ เป็นส่วนหนึ่งในการรักษา พยาบาลเฮียจีวร ขอบคุณจริงๆรักเมตตาเฮียจีวรขอบคุณมากมาย ท่านที่ไม่มีดาวก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรอย่า ไม่ต้องไปไขว่คว้าดิ้นรน ซื้อมาส่งให้ไม่ต้อง แค่ ส่งกำลังใจแค่ส่งกำลังใจมาให้เฮียจีวรก็พอแล้ว หลวงตาหายไวๆขอบคุณมากมายคุณโยม พระอาจารย์หายท้องเสียอย่างยังเลย มันเจ็บอยู่ หลวงตาไปหาหมอเถอะนะคะอาหารเป็นพิษ ไม่หายเองหรอกเคยเป็นแล้ว ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อเนี่ย คำว่ายาฆ่าเชื้อนี่มัน มันเดี๋ยวมันก็หายไม่เป็นไร ขอให้เฮียจีวรเขาสุขภาพดีก็แล้วกัน ใครเป็นอะไรก็ช่างมัน เนาะบักหลาเนาะ ขอให้บักหลาสุขภาพดีก็พอ ขอให้บักหลาหายไวๆก็พอ เออใครเป็นอะไรก็ช่างมัน <laughs> โอเค วันนี้วันพระ วันนี้ให้เฮียจีวรเขา ใส่เสื้อขาวด้วย วันนี้เมื่อตอนเมื่อเมื่อตอนบ่ายๆ ให้ ให้เฮียจีวรเขาใส่เสื้อขาวแล้วให้เขานั่งด้วยคิดว่าแต่เขาจะลืม เขาไม่ลืมเขาไม่ลืมเลยพอใส่เสื้อขาวปุ๊บเขาหาที่นั่งเลย โอ้ แบบ เอ่อเฮียจีวรเขาไม่ลืมเลยไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมการใส่เสื้อขาวแล้วก็จะต้อง เดินขึ้นไปนั่งตรงที่เขานั่งเขาไม่ลืมเลยนะ นั่งรอให้พ่อผ้าสบายเบี่ยงให้ โอ้แบบ คิดว่าแต่ ที่แรกกังวลอยู่ในช่วงที่เขามาอยู่โรงพยาบาลนี่ เออกลัวกลัวว่าออกจากโรงพยาบาลเขาจะลืมเขาจะลืมการฟังธรรมการนั่งสมาธิการใส่เสื้อขาว แต่ว่าเขาไม่ลืมเฮียจีวรเขาไม่ลืมเลย นั่งเองโดยธรรมชาติแบบเหมือนเดิมเลย เออเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดู เดี๋ยวลงคลิปให้ดู <coughs> วันนี้วันพระด้วย แอบมอง หายป่วยเร็วทั้งพระอาจารย์เฮียจีวรขอบคุณสาธุ